สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
คุณม่อนครับ
ค่ะค่ะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้ค่ะ
ก็ อย่างที่เห็นแหละมันไม่มีแรงตลาดอ่อนเปลี้ยเพลียแรง
ค่ะ
เทรดกัน 20,000 กว่าล้านนี่
โอ้ตายละ
สงสาร marketing จะเอาอะไรกินกัน
ตายละอ่ะเพื่อนๆเอาอะไรกินคะ marketing พี่เด็กแนวถาม
นะครับ เพื่อนเพื่อนเอาอะไรกินนะครับ
อืม
ก็เห็นใจอยู่
กินส้มตำกับพี่ม่อนละ
นะครับ volume ของตลาดหุ้นไทยต่ำสุดในภูมิภาคมา ราวๆสัก3 เดือนแล้วครับ
ค่ะ
ไม่ใช่3 เดือนสิราวๆมากกว่า6 เดือนแล้วครับ
ค่ะ
นะฮะ เอาให้หุ้นตัวตามแล้วกัน1 ตัว
เชิญค่ะ
แล้วก็ให้หุ้นตัว นำ1ตัว ตัวตามเนี่ย ตัวตามก็คือวันนี้เราเห็นหุ้น IT City ขึ้นมานะครับ ตัวตามก็ควรจะเป็นอะไร ก็ต้องเป็นตัว SIS นะครับ
SIS นะคะ
SIS ก็เป็นธุรกิจเดียวกันกับ IT City ครับ แต่ว่า SIS นั้นข้อดีตรงที่ว่ากำไรเติบโตค่อนข้างเด่นนะครับ
ค่ะ
ในธุรกิจนี้ แล้วก็ค่า PE ของ SIS อยู่ที่ประมาณ 9 เท่า
ค่ะ
ต่ำสุดในอุตสาหกรรมนะครับในขณะที่
ค่ะ
IT City เนี่ย มีค่า PE สูงเกินกว่า 50 เท่าครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลา switching เนี่ย พอหุ้นเริ่มแพงแล้วก็สวิตช์มาเข้าหุ้นที่ถูกกว่า ในแง่ของการ trading จะได้เปรียบกว่าครับผมแนะนำแบบนั้นว่าลองสวิตช์เข้ามาที่ตัว SIS ดู PE ต่ำ หุ้น PE ต่ำเนี่ยมันจะปลอดจากการโดน cash balance นะครับ ก็แนะนำว่าลองดู SIS ไว้ในพิจารณา ให้แนวต้านของ SIS ไว้ที่ 7.60 ครับ PE ถูกครับผลประกอบการเติบโตดี แนว cut นะครับ SIS ถ้าเกิดว่าราคาหุ้นหลุด 7 บาทเรา cut ครับ นะฮะตัวนี้1ตัวเราไปพิจารณา ตัวที่2ครับคุณม่อน ตัวนี้เนี่ยไม่ค่อยมีคนพูดถึงกันมาเป็นเวลาหลายเดือนแล้ว ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยถ้าเกิดเราตามธุรกิจการเกษตรพบว่า ตอนนี้ อะไรนะ สับปะรด
ค่ะ
ทุเรียนแพงสับปะรดถูก
ค่ะ
นะสับปะรดถูกผู้ที่ใช้ สับปะรดเป็นวัตถุดิบสูงสุดเป็นใครครับ
สับปะรด
สับปะรด ใครครับ ทิปโก้ครับ
อืม อ๋อน้ำสับปะรด
เขามีน้ำสับปะรดอยู่ธุรกิจที่เป็นสับปะรดทั้งน้ำทั้งเนื้อเนี่ย 45% ของพอร์ตครับ
ค่ะ
แล้วราคาสับปะรดที่ลงมาในรอบ1 ปีทิปโก้รับ margin ตรงนี้เต็มๆครับ ของถูกนำมาผลิตนะฮะแล้วเขามองว่าทิปโก้น่าจะเด่นใน
อืม
ไตรมาสถัดไปเลยเพราะว่าราคาไตรมาสนี้ก็ดีไตรมาส2ก็ดี นะครับเพราะว่าราคามันลงมาร่วมปีละราคาสับปะรด นะก็ ใช้เป็นการซื้อสะสมนิดหนึ่งต่อตัวทิปโก้ นะครับราคาแถวๆนี้ฮะ แล้วก็แนว cut นะครับทิปโก้ให้แนว cut ไปด้วยทิปโก้นะฮะแนวผลไม้ 15.5 ถ้าหลุดนะครับถ้าหลุดนะฮะ 15.5 หลุดเป็นจุด cut แนวต้านนะครับแนวต้าน 16.5 ครับ
ค่ะ
ครับ2ตัวนะครับ SIS กับทิปโก้วันนี้ฝากไว้2ตัวครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ
นั่นก็เป็นรายละเอียดของพี่เด็กแนวนะคะหรือว่าคุณรณกฤต สารินวงศ์นั่นเองนะคะ ก็ให้หุ้น2ตัวที่พูดถึงคือ SIS นะคะก็เป็นหุ้นทางด้าน IT ตัวหนึ่งทางด้านระบบ ต่างๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือหุ้นทิปโก้ได้ประโยชน์จากราคาสับปะรดลดลงนั่นเองนะคะก็น่าจะได้ส่วนต่างผลประกอบการดีนะคะแต่ว่าราคาที่พี่เด็กแนวให้ไว้นี้จะมีราคาคับให้แล้วนะคะนักทุนที่ตามหุ้นก็ต้องตามให้เป็นนะคะว่าราคาคับที่เท่าไหร่เป็นต้นนะคะก็จะได้มีทางหนีทีไล่ถ้าหากไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้นะคะ ก็แล้วแต่ความชอบของนักลงทุนกันนะคะในส่วนของตลาดเอาละ เดี๋ยวเราก็ไป ดูเรื่องราวของ ข้อมูลวันนี้นะคะผลของทางด้านครม.เองนะคะหลายๆท่าน